ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้พบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับพร้อมกับหมอแคนเอนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับปีที่2มื้อนี้ มาต่อลายไงมาเอาเทคนิค นะครับ ซึ่งครูบาอาจารย์ใหญ่อาจารย์ธวัชชัยนะครับ <laughs> เพิ่นน่าจะ ให้สอบเนาะ
แม่นครับ
ลายใหญ่เนาะปีนี้เพราะว่า ผมก็จบจากราชภัฏนั่นแหละนะครับ ลูกศิษย์อาจารย์ธวัชชัย คือกันนั่นแหละครับพี่น้อง <coughs> อ่ะเพราะฉะนั้นเรา เอาแบบตามธรรมชาติบ่ต้องไปเก่ง
ครับ
เฮาก็สิเว้าไปนะ ว่าหันฮอดใส่ก่อน ฮอดเกิน
ครับ แม่นครับ
เอาอัน ย้ำอยู่ความเก่าหลายๆแล้วก็ให้มันชัด บ่จะฟ้าวไปเล่นลูกน้อยย้ำกัน อันนี้จะฟ้าวไปเพราะว่ามันบ่แม่นเอกลักษณ์ลายไง คันเล่นแต่ลูกน้อยนี่คือเอกลักษณ์ลายน้อย ลายใหญ่คือเอามันเต็มๆสูบ ให้มันเสียงใหญ่มาซะก่อนให้มันลูกเต็มมาซะก่อนค่อยไล่ลงไป พังหน่อยลองเบิ่ง อันนี้มันยังหน่อยอยู่เห็นบ่ล่ะโตกะ เอาทีใส่น้ำ ทีลาเลลา ทีลาเลลาเลทีลาเลลาเดดาเดดาเดดาดาดาเดดาเดดาเดดาดาดาเดดานั่นล่ะคือกันกับมัน ตัวถนัดแบบใดก็ลองเบิ่ง เอาใส่จังหน่อย ทีลา ทีลาเลลา ลองไป ทีลา เลลา ไปเดา มองนี่จำเทคนิคนี้ไว้ <laughs> คันจำบ่ได้ก็มาเบิ่งกลับมาเบิ่งคลิปเจ้าของ นั่นละ พอจะจบตัวนี้แล้ว จบตัวเป้าจะอยู่ความเก่าหั่นล่ะมันให้มันชัด ก็ลงจากที่ว่านี้อ่านหนังสือได้หรือบ่ตอนอ่านหนังสือ นี่หมู่นี่
บ่ครับ บ่ได้เลยครับ
บ่
แม่นครับ
<laughs> โอ้โห เอาแบบรวดลัดก็ได้ตาดาเรเรดนดาดนโดเรโดมีลองเบิ่ง ดาดอนโดเรโดเรวดอนโดเรนโดเรวโดดีดาดีดา โดเรเรดีเด ลามีซอนทนโด นั่น มันสิลงมีก่อนแล้วก็มาโด นาเดเดินเดินมีโด ตัวสิเอาความโบดความพินความหยังก็ได้บ่จำเป็นต้องมาคืออ้าย
ครับ
ยึดทำนองไว้ในใจตัวต้องฟังทำนองมันดาดาเดนเดนตอนดาดอนตันเดดาเดนตาเดดาเดดาดาเดดันดันดาเดดาเดดันตันตีตันตาตันตังตาเดดัง บ้านต่างบ้าน ตัวสิเอาเกินเทื่อแรกมาว่าก็ได้ มันแต่ว่าเพียงเนี่ยเฮาย่อลงลมลงเฮาตัดเป็นคำ ลายเกินนี่เฮาล้วนบ่ล่ะล้มรัวแต่ว่า อ่านหนังสือนี่คือเอาเป็นคำบัด เห็นว่าตัวสังเกตเบิ่งนิ้วเฮามันบ่ได้ไปไสมาไสเด้มันจะอยู่แต่หม้องเก่าล่ะแต่ตัวไปลองเดาเบิ่งนะ ตอนนี้ความคิดอาจจะบ่ทันได้สร้างสรรค์เพราะว่า หนึ่งมันยัง เก่งมันยังตื่นเต้นอยู่มัน คันอยู่ผู้เดียวปั๊บนี่ อารมณ์มันต้องมีอารมณ์พร้อมในบัดนั้น อารมณ์ศิลปิน อารมณ์ ดนตรีเฮานี่แหละคันมื้อใดบ่คิดอยากเป่านี่จั่งใดก็ความแขนจั่งใดก็บ่ออก อ่านหนังสือปั๊บ มันสิบาดนี้สิเดินตัวสิขึ้นจั่งซี้บ่
แม่นครับ
ขึ้น เว้าง่ายว่า ลมไหลลมพัดพร้าวไหลแมงภู่ตอมดอกมารวมกันนั่นล่ะ
จับมาใส่กัน
แม่น <laughs> คันสิขึ้นแบบนี้ว่าคันสิเพราะแต่ว่าขอคันคำอะไรไงขอให้มันมีเกริ่น มีอ่านหนังสือ แล้วก็เดินคันตัวบ่เดินแบบเฮา นี่อันนี้เป็นแบบ เฮาแบบพ่อสมบัติ
ครับ
แต่ว่าเขาก็บ่ได้คือพ่อสมบัติเป๊ะ เขาตาว่าถามว่าเขาแก่จากเราแก่จากพ่อสมบัติคักๆนี่แหละ
เอาของผู้อื่นมารวมคือกัน
แม่นทั้ง พ่อใหญ่สมรทั้งพ่อใหญ่สมบัติทั้งพ่อใหญ่ทองคำแล้วมันอยู่ในลายแคนเฮาเดียวนี่เอาแต่ละท่อนนะเฮาบ่ได้เอาเบิด บ่มีผู้ใดสามารถแกะเป๊ะบัดได้แคนนี่
ครับ
เพราะมันคนละคนอยู่แล้ว
เป่าก็บ่คือเก่าแม่นบ่ครับ
แต่ว่าเฮามีครูบาอาจารย์เป็นแนวทางน่ะนะ บ้านทางเจ้าสิขึ้นแบบ นี่โตเอาความนี่ดูมีละซอนละมีซอนลานี่ ลองเบิ่งมีละซอนละมีซอนลา บาดนี้จะง่ายบ่ต้องไปกดอันบ่ต้องไปกดคูละ
โอ้เรียนลูก
เล่นลูกนี่มันเลยแต่ว่ามีตัวนั้นต้องยั้งไว้
เดียว
แต่ อย่างละหารอบก็ได้
ครับ
<coughs> เพราะว่า เป็นอย่างคือซ้ำย้ำไว้ดูเพราะว่าเฮาคือต่อไปว่าเฮาสิไปลูกใดนะคันอย่างละรอบนี่หนึ่งจังหวะบ่ได้สอง คือความแค้นบ่ทัน เพราะฉะนั้นมันสิวนมันเป็นลายวนอยู่แล้ว
ครับ
ลายไงคันแม่นเป่าแท้ๆนี่อย่างละรอบนี่บ่ถึง2 นาทีซ้ำเด้
ครับ
ลายใหญ่นี่ <laughs> มันองค์ประกอบมันมีอยู่ซ้ำนี่หม่อง อันนี้เฮาจัดระเบียบเองเนาะลายแคนเฮานี่ มีตัวนี้ แล้วก็มาท่อนนี้ เขาเอิ้นว่าท่อนลายใหญ่ท่อนลูกตรงมันนะ เป่าเกินเป่าเดาเป่าดงไปแล้วแต่ ไปเรื่อยๆบานย้ำเฮาเบื่อไปทางลูกน้อย สิไปทางไล่น้อยได้บัด เอาฟ้าใส่บัดไปไล่หน่อยทันที โตนมาใส่ไล่สอย โตนมาใส่ไล่สอยได้บัด กลับมาอันเก่ากลับมาตั้งแต่เริ่มต้นเที่ยแรก เอาแมงภูตอมดอกใส่บัน นี่ ลูกนี่ เอาเสียงทีกับเสียงมีใส่ เสียงประสาน ทีมี เสียงเซ เขาเอิ้นลายเซ
โอ้
เสียงเซ ลายไงนี่เฮาว่านึกเฮาว่ามันเอามาทุกลายเลยมาปนกัน
โอ้ มาจัดระเบียบใส่กัน
เป็นอย่างคือว่า นี่ลายเซนี่มันลูกมาหันมาจากไส เห็นว่ามันเกิดเสียงตัวนี้เกิดนี่คือลายเซบ้านนี่เฮาว่าโป้ไส้ลายน้อยมาจังไดมึงหัน เห็นว่ามันมาจากโป้ไส้นี่ เนี่ย แต่ว่าคันเฮามาปิดเสียงมีนี่เสียงมันสิกัดกัน มันก็เลยอีกได้อีกอารมณ์นึงเป็นอารมณ์ทางยาวนะ เนี่ย โป้ไส้เฮาเป่าจังซี่เด้มาหั่นนี่ เปิด เห็นว่าลูกนี่แหละ บ้านเฮาโตนมาใส่ลายสอยมันเป็นจังได เนี่ย หันมาเป่าเป็นทางไง <laughs> มัน บ่มี ซับซ้อนเนี่ยอยู่เด้ นี่ลูกนี่มาจากไหนมาจากลายสอยคือเก่า เห็นป่ะอันเดียวกันวะ
อันเดียวกัน ใส่อะไร
แม่นแต่ว่าเฮามาเป็นลายไงนี่ บางคนว่ามันเป่ายังไงลูกนี้
ครับ
เป่าลายไงได้เป่าลายสอยมันหยัง เอามารวมใส่กับลายไง บ่ฮู้ว่าผู้อื่นสิเฮ็ดคือเฮาบ่
ครับ
แต่ว่าเฮาว่าจังซี่ล่ะนะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าครูบาอาจารย์ เพิ่นก็มีลูกนี้เด้พวก
ครับ
ผมพ่อสมบัติพ่อ ทองคำพ่อหยังก็มีลูกนี้คือกัน ลูกเสียงออกเพี้ยนๆ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิว่าแบบใด แต่ว่าเฮามาสังเกตเฮามาวิเคราะห์เองนะว่าเอามันมาจาก
ครับ
ลูกโปใส่ตัวนี้หม่องนี้มันมาจากลูก ลาย สอยตัวนี่ลายเซตัวนี้ประมาณนี้นะ นำมาวิเคราะห์อีก บานที่นี่ ตัวสิขึ้นแบบนั้นก็ได้บ่เป็นหยัง อาจารย์วัดนั่นแล้วมักแบบ ให้มันดนๆให้มันความหลายๆ
ครับแม่นครับ
คันหน่อยๆ มันบ่แม่นบ่ได้ ต้องพยายามหาก็ดีแล้วเพิ่นให้เราฝึก พัฒนา แต่ว่าลมนี่แหละสำคัญ
แม่นครับเพิ่นบอกลมแหละครับเรื่องลมยัง
เออ นิ้วกับลมตัวมันบ่ไปนำกัน
ครับ
กับไอ้ตัวยอมลม
ครับ
บ่ต้องไปย้านบ่มีพังกันแล้วกันแคนพญาบัวนี่ สุดยอดการทนลมบอกไว้ก่อน
ครับ
คันแคนนครพนมแคนตลาดก็บ่สร้างล่ะ งองแงงองปิวละลิ้น เลล่าโดลาเลล่าโดลา คันที่เอาโตสิเอาแบบความโบราณอีหลีบ่ต้องไปใหญ่ความคักกะอยู่ซ้ำนี่ตัวไปฟังของพ่อใหญ่เปื้องแท้สมี ไปฟังของพ่อนกกันอิหยังลูกเรียนเขาเจ้าสิบ่ค่อยหลาย เขาบ่จำเป็นต้องไปเป่าเร็วเอาซ่าๆนี่ล่ะ แบบโบราณโบราณ เตละเลละเลนดันที่ละเลละที่สลามีละซอละมีสลาที่ละเลละที่สลา คันตัวสิเอาโน้ตเดี๋ยวเฮาสิเอาให้ก็ได้เอาแกะไว้อยู่
ตามโน้ตติครับ
แม่นตัวเอาตัวจำจักหน่อยๆก็ได้ตัวมักท่อนไหนตัวเอามาผสม
ครับ
มันอยู่ลูกซ้ำนี่
ครับ
แต่ว่านั่นเนี่ยตัวไปแกะอันไปทำการบ้านนั่นอ่านหนังสือ
ครับ
นั่นล่ะ มีประมาณนี้ ผู้ใดสนใจแคนอยากฝึกหัดแคนติดต่อกับหมอแคนทิวลี่ได้ครับพี่น้อง 0954821169 0954821169 ครับ ขายของพร้อมครับ <laughs> ขอบคุณและสวัสดีครับ